แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 16 สิงหาคม 2567 เชื่อว่าหลายคนรอข่าวนี้อยู่นะคะสำหรับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่คนที่ 31 ของประเทศไทย สรุปผลโหวตนายกคนใหม่ล่าสุดวันนี้นะคะ 16 สิงหาคม มติที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบ 319 เสียงให้อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทย และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจให้แอด ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ สรุปผลโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ หรือนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทยวันนี้ 16 สิงหาคมนะคะ โดยได้มีการเปิดประชุมตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาของวันนี้ วาระสำคัญที่สุดก็คือการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ แทนนายเศรษฐาทวีสินนะคะ อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และลูกสาวอดีตนายกทักษิณชินวัตรที่ถูกเสนอชื่อให้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 หากได้รับการสนับสนุนเสียงส่วนใหญ่ในสภา จะเป็นไปอย่างเปิดเผยนะคะ คือฝ่ายสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร จะขานชื่อสสเป็นรายบุคคล เรียงตามพยัญชนะอักษรขึ้นต้นชื่อจากกไก่ถึงฮอนกฮูก โดยสสทุกท่านจะมีสิทธิ์ลงคะแนนคนละ1เสียง โดยโหวตเลือก3แนวทางก็คือเห็นชอบไม่เห็นชอบและงดออกเสียงเท่านั้น และเมื่อขานชื่อครบแล้วนะคะ ฝ่ายเลขาสำนักงานสภา ก็จะรายงานผลโหวตไปยังประธานสภา ซึ่งประธานสภา จะอ่านสรุปผลโหวตอย่างเป็นทางการอีกครั้ง และจากนั้นก็จะปิดการประชุมสภาทันที เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในสภา ดังนั้น การลงทะเบียนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับการตัดสินใจอนาคตของชาติ ทั้งนี้นะคะ นางสาวแพทองธาร ชินวัตรจะได้รับคะแนนโหวตจากสสเสียงข้างมากเกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสสทั้งหมดที่มีอยู่ในสภา 493 เสียง นั่นหมายความว่าหากมีสสโหวตเห็นชอบชื่ออุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 จำนวน 248 เสียงขึ้นไป จะถือว่ามติสภาให้ความเห็นชอบทันที โดยในการประชุมสภานายสรวงศ์เทียนทองสสสระแก้วพรรคเพื่อไทย ลุกขึ้นเสนอชื่ออุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธาร ชินวัตรเป็นผู้สมควรให้สภาโหวตเป็นนายกรัฐมนตรี คนที่ 31 โดยมีสสรับรองรายชื่อของนางสาวแพทองธารเกิน 50 เสียง จากนั้นเริ่มมีกระบวนการโหวตนะคะ สรุปผลโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 นางสาวแพทองธาร ชินวัตรต้องได้เสียงโหวตเห็นชอบเกิน 248 เสียงขึ้นไป จึงจะถือว่ามติสภาเห็นชอบ เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่เห็นชอบ 319 เสียงไม่เห็นชอบ 145 เสียง งดออกเสียง 27 เสียงนะคะ ทั้งนี้มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด 493 คน มีจำนวนผู้เข้าประชุม 489 คน การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงแล้ว นางสาวแพทองธารได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งคือ 319 เสียงจึงถือว่ามติที่ประชุมสภาเห็นชอบให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่คนที่ 31 ของประเทศไทย อัปเดต 16 สิงหาคม 2567